ในโรงเรียนแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบ,บุรีตั้งแต่เข้าวัดมาลูกก็ได้ร่วมบุญทุกๆบุญที่หลวงพ่อให้มาแบบทุ่มชีวีและลูกได้นำนักเรียนเข้าร่วมโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าเป็นประจำทุกปีปีพศ .2542 โรงเรียนของลูกก็ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภททีมของภาคตะวันออก รับโลดจากพระราชินีการหน้าลูกกราบขอความเมตตาพระเดชประคุณหลวงพ่อฝันในฝันเกี่ยวกับพ่อของลูกที่ละโลกไปแล้วด้วยเจ้าค่ะอันนี้ก็ฝันในฝันกันนะหลับไปแล้วกับฝันเป็นตุเป็นตะคุณพ่อเป็นคนจังหวัดจันทบุรีพอพ่อจะแต่งงานกับแม่แล้วมีโรงสีข้าวและเลี้ยงหมูไว้ขาย แต่ไม่ได้ฆ่าเองทำอาชีพนี้อยู่หลายปีต่อมาก็เปลี่ยนอาชีพมาเลี้ยงกุ้งกุลาด,ดำเพราะรายได้ดีกว่าพ่อคิดว่าอาชีพนี้ไม่บาปทำจนวาระสุดท้ายของชีวิตท่านเนี่ยคิดไปเองไม่บาปนะคือเลี้ยงสัตว์นี่มันไม่มีปัญหานแต่ถ้าให้สัตว์เลี้ยงเรานี่คือเอาชีวิตของสัตว์มาเลี้ยงเรานี่มีปัญหา แต่เราเลี้ยงสัตว์ให้มันมีชีวิตจนกรก็ั้งมันตายอย่างเงี้ยเลี้ยงไปเถอะพ่อเป็นคนพื้นฐานจิตใจน่ะดีมีเมตตาอารมเบิกบานสนุกสนานเป็นที่รักของทุกคนในครอบครัวญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนบ้านมีความขยันทำมาหากินแล้วก็มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์พ่อเคยบวชพระหนึ่งพรรษาลูกชายกระบวชหนึ่งคน และร่วมงานบวชเป็นประจำทุกชาติจะตักบาตรกับแม่ช่วงพ่อไว้กลางคนท่านมักจะช่วยงานบุญของวัดใกล้บ้านเป็นประจำจัดงานประจำปีหาเงินเข้าวัดเพื่อส,สารา้างศาลาสร้างโบสถ์เป็นประจำเป็นคณะกรรมการโรงเรียนส่งเสริมด้านการศึกษาแล้วก็ยังทำบ,บุญสร้างวัดศาลาท่ากะระถินท่าปปาเสมอเคยทำบ,บุญร่วมกับลูกที่ทำกับวัดพระธรรมกาย ตั้งแต่ลูกจำความได้ลูกก็เห็นพ่อดื่มเหล้าตลอดตอนปีพศ2541พ่อเลิกดื่มเหล้าแต่ก็เปลี่ยนมาดื่มเบียร์แทนแวันละสอขวดลูกอธิษฐานที่ท่านเลิกดื่มเหล้าเพราะห่วงสุขภาพแต่ท่านก็หันมาดื่มเบียร์แทนการดื่มท่านกำาังไเด็กก่อความเดือดร้อนให้แก่ใครไม่หาเรื่องใคร ม่อมีเวลาว่างท่านก็นชอบเล่นการพนันกับลูกหลานแต่ก็ไม่ยึดเป็นอาชีพวันหนึ่งท่านาจเจียนออกมาเป็นเลือดต้องนำส่งโรงพยาบาลหมอต้องทำการผ่าแตัดกระทันหันด้วยโรคตับแข็งเห็นไหมเล่าเบียร์มันดีไหมล่ะหลังผ่าตัดท่านพักฟื้นอยู่ที่ห้องไอซีระหว่างนั้นพระสมณเณรจากทุดงสถานจันทบุรี เพื่อนกระยะนณมิตรน้องผู้ประสานงานคอยผลัดเปลี่ยนกันมาเยี่ยมชวนคุยเรื่องของบุญให้ท่านฟังบนหัวเตียงท่านก็จะมีรูปหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายมาวางไว้แล้วก็สอนให้ท่านท่องสัมมาอรหันหมอบอกว่าผลการผ่าตัดหน้าพอใจจึงย้ายมาพักห้องธรรมดาท่านมักจะพูดถึงพระที่มาเยี่ยมในคนที่มาเยี่ยมฟัง รู้สึกว่าท่านปีติใจและเข้าใจบุญมากขึ้นกว่าเดิมมากท่านมีความตั้งใจเลิกดื่มเหล้าอย่างเด็ดขาดและเลิกอาชีพเลี้ยงกุ้งด้วยลูกก็ดีใจมากบุญที่ท่านทำก่อนละโลกคือได้ถวายเยทยธรรมสามพันวัดเมื่อวันที่22เมษายน2546พร้อมกับผ้าไตรกับพระอาจารย์ต่อมาการสุดหนักก็ต้องย้ายกลับไปอยู่ที่ห้องฉันเห็นเธอ คือ IC u หมอบอกว่าไม่ต่อเพราะตับไม่ทำงานและไม่ขจัดของเสียออกจากร่างกายท่านก็เริ่มไม่รู้ตัวลูกดีนาำเทพสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นเปิดให้ฟังพระภิกษุสมณเณรคณะกรรยะนานมิตรน้องผู้ประสานงานก็ได้มาทำหน้าที่กรรยะนานมิตรเหมือนครั้งแรกแต่ท่านก็ไม่คอยจะรู้ตัว ก็คิดว่ากายละเอียดเคงจะได้ยินท่านจากไปได้วยอาการสงบขณะอายุได้66ปีท่านพูดถึงบุญถวายาททยธรรมสามพันวัดก่อนสิ้นใจลูกคิดว่าท่านน่าจะไปดีลูกได้เขียนบุญที่ท่านได้ทำและที่ลูกได้สร้างเขียนบอกให้ท่านมาที่วัดพระธรรมกายคือเขียนบอกนะจ๊ะให้มากราบหลวงพ่อให้มาเวียนรอบมาหาธรรมกายเจดี ให้นึกถึงหลวงปู่ให้ต้องสัมมาอรหังและคอยนมโมทนาบุญทุกๆบุญที่ลูกด้ทำกับหลวงพ่อโดยเขียนวางไว้ตรงที่ท่านชอบอยู่เป็นประจำและเขียนบ่อยท่านมาร่วมบุญตอกเสาเข็ม้นสุดท้ายหอฉันแล้วถวายทายธรรมสามพันวัดวันที่ยี่บสองเมษายนด้วยซึ่งตอนนั้นตายยังไม่ครบเจดวันแม่เป็นคนใจบุญ ทำบุญท่อพระป่าถวายผ้าไตรายจีวรปิดทองฝังลูกนิมิตรัรกษาศีลแปดในวันพระในช่วงเข้าภาษาเป็นประจำตักบาตรทุกเช้า่อยมาร่วมงานฉลองมหาธรรมกายเจดีและร่วมบุญอื่นๆบ้างท่านมีสุขภาพไม่แข็งแรงเป็นโรคความดันโลหิตสูงและหัวใจเต้นไม่ปกติ มีอาการไม่สบายเนื้อตัวบ่อยมากปัจจุบันอายุ70ปีกรามใดที่ทำให้พ่ออายุสั้นจากไปอย่างกระทันหันขณะนี้พ่ออยู่ที่ไหนรับบุญที่ลูกทำให้ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ได้หรือไม่ลูกไม่ได้บอกท่านขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่แต่เขียนให้ให้ท่านอ่านเมื่อท่านจากไปแล้ว ทำบุญอะไรยังจะทำให้ท่านได้รับและมีความสุขสบายขึ้นกว่าเดิมแม่ทำกรรมใดไว้จึงมีสุขภาพไม่แข็งแรงมีโรคประจำตัวควรทำบุญอะไรจึงจะแก้ไขได้ลูกทำกรรมใดไว้จึงต้องมาเกิดในแหล่งที่มีอาชีพที่ทำเป็นการทำปนา,าธิบาตกันมากและจะแก้ไขยอย่างไรบ้างเรามาฟังกันเลย คุณพ่อตอนใกล้จะละโลกได้ตร,ระลึกถึงบุญได้แม้ว่าในระหว่างมีชีวิตจะเลี้ยงสัตว์ไว้ขายให้เขาฆ่าและดื่มเหล้าแต่ก็เข้าวัดทำบุญเพราะฉะนั้นเมื่อทำใจถูกหลักวิชาก็หลับแล้วตื่นขึ้นที่กลางวิมานทอง บนชั้นดาวดึงเฟสสามและก็ไม่ได้วนเวียนอยู่ที่บ้านเลยดังนั้นที่ลูกติดกระดาษเอาไว้พ่อก็ไม่ได้อ่านแลวที่มีความรู้สึกว่าท่านหายไปเนะี่ยไม่มาปรากฏไอ้ทางก็อบพลัวได้รู้สึกว่าอยู่ใกล้ๆเลยเนะี่ยก็เพราะท่านไปเลยเนะี่ยไม่ได้มาแวะเวียนประทักศีลรอบเจดี เป็นบุญของท่านที่ได้ผู้กรคิดคอยเป็นกัลยาณในมิตรแนะนำให้ใจอยู่ในบุญทำให้ระลึกถึงบุญได้บุญจึงชิงช่วงไปสวรรค์ก่อนที่บาปจะช่วงชิงไปอาบายนี่เราเข้าใจใช่ไหมจ๊ะไอตรงหัวเลียวหัวต่อตอนศึกชิงพบอยู่เละบุญบาปสำคัญจะคลายใจใสไม่เศร้าหมองก็ไปสุคติโลกสวรรค์ อามองไม่ใสก็ไปอบายนี่รหัสผ่านจำได้นะรหัส่านเนี่ยที่ท่านจากไปอย่างขันหันเพราะกรรมในปัจจุบันเป็นหลักคือเลี้ยงสัตว์ไว้ให้เขาฆ่าหรือฆ่าธรรมาหารแล้วก,กรรมดื่มสราเมลัยส่วนกรรมในอดีตก็มีบ้างเป็นกรรมปานาติบาทแบบเดียวกันนะจ๊ะ ได้รับบุญทุกบุญที่ลูกอุทิศไปให้ท่านจ้าซึ่งก็ยิ่งทำให้ท่านมีสภาพดีกว่าเดิมส่วนแม่ก็มีกรรมปัจจุบันที่ร่วมทำกับพ่อคือการเลี้ยงสัตว์เอาไว้ขายเขาค่าแล้วก็ค่ากินเป็นอาหารเลยทำให้สุขภาพท่านไม่ค่อยจะแข็งแรงควรทำบุญทุกบุญไปเรื่อยๆ ทั้งทานท,าทาั้งศีลทั้งภาวนาให้มากๆกนะจ๊ะหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายถ้าตายก็ไปดีจ้ะเอที่ลูกต้องมาเกิดในครอบครัวที่ทำปนานาฏิบตัตเป็นอาชีพก็เพราะเป็นกรรมในอดีตเคยเกิดในครอบครัวที่มีฐานะปานกลางได้ประกอบอาชีพค้าขายเนื้อชําแหละแต่ว่าไม่ได้เป็นผู้ค่าเองคือไปซื้อเข้ามา ไปรับเข้ามาขายต่อแล้วก็มีความคิดว่าในตอนช่วงนั้นนะปาการฆ่าสัตว์นี่ไม่บาปเพราะสัตว์เกิดมาเ,เป็นอาหารของมนุษย์นี่คิดเอาเองไงไหมคิดอย่างนี้ทุกวันจนเป็นปกติถ้าไม่มีเก็บาปนี้ติดตัวมาจึงต้องมาเกิดในครอบครัวที่ทำปานาติบาตเป็นอาชีพนี่ไม่มีเชื้อบาปตรงนี้แหละ เราจะเห็นได้ว่าสัตว์นี่ก็คือมาจากมนุษย์เห็นไหมมันหมุนใจเมื่อทําบาปแล้วไปมาหานรกไปอุษานรกไปยม,มโลกเป็นแปลสุรกายแล้วมาเป็นสัตว์เดรัจฉานมันหมุนอยู่อย่แต่ตอมาเจอหมูนะ่คณะได้เข้ามาศึกษาเรื่องราความเป็นจริงของชีวิตเมื่อเข้าใจดีแล้วก็เลยเลิกอาชีพค้าขายเนื้อสัตว์แต่เชื้อบาปก็ยังติดตัวมาจึงมาร่วม มันจึงมาเกิดร่วมสกุลข,ข,ของครอบครัวปนานาติบาศเป็นอาชีพจะแก้ไขก็ต้องทําบุญทุกบุญบ่อยๆและอธิษฐานจิตจะได้เกิดในสกุลของผู้ประกอบอาชีพปนานาติบาศอีกเลยให้เกิดในสกุลสัมมาอาชีวะอีกทั้งต้องทําบุญพิเศษคือให้ปล่อยสัตว์ทั้งใหญ่และเล็กและอทีศส่วนสนให้สัตว์เหล่านั้นที่เรามีส่วนสนับสนุนการฆ่า ทั้งทางตรงและทางอ้อมจ้า